นี่นะคะก็แต่งตัวเสร็จแล้ว นี่แรกนะคะเขาก็จะใส่เสื้อสีดำกันอุ้ยหน้าขาวมากเราก็จะใส่กางเกงเขียวตัวนี้นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวน่าจะหาอะไรกินนะคะมืดมาก โอ้ my gosh คือตอนนี้สงสัยว่าเราควรมัดผมไปหรือว่าเราปล่อยไปเลยหรือว่าเราทำผมเผื่อๆก่อนดีกว่า คือวันนี้ค่ะเพื่อนเราจะถ่าย vlog ด้วย ซึ่งป่านนี้เราไม่รู้นะคะว่าเพื่อนเราทำอะไรอยู่ แต่ว่าเราทำอะไรอยู่ด้วย เนี่ยตอนนี้เราทำอะไรอยู่ นี่เราจะเอารองเท้าแตะไปด้วยนะคะเรามีทั้งหมดประมาณ3กระเป๋านะคะทุกคน ทำผมดีกว่า
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตีสามครึ่ง วันนี้เป็นเวลาตีสามครึ่งนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็เตรียมของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราจะเอาไปนะคะ ก็จะมีกระเป๋าลากแล้วก็หมอนรองคอว่ามันยัดเข้าไปไม่ได้แล้วก็เลยเสียบไว้ข้างนอก แล้วก็กระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งวันแรกเนี่ยธีมก็จะเป็นน้องสุดดำ โอเค ตอนนี้เหลือแค่ทำผมแล้วใช่ไหม ใช่แหละ เพราะว่ามันไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะแยะนะคะทำไมต้องแทนตัวเองว่าแบบมันชิน โอเคค่ะ เดี๋ยวทาลิปมันสักนิดดีกว่า ทาลิปมันสักนิดดีกว่า แต่ขอโม้กางเกงก่อน กางเกงเท่มากครับ นี่ค่ะลิปมันของวาสลีนนะคะ ก็จะต้องรีบสักนิดแล้วเพราะว่าตอนนี้มันตีสามครึ่งแล้ว ASMR โอเค ตอนนี้เราทำผมนะคะ ซึ่งเราได้เสียบปลั๊กไว้แล้ว เราจะห้อยอยู่แบบนี้ เราจะห้อยอยู่แบบนี้ แต่ว่าน้องแบบแรงใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตทำผมนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ผมน่าจะทำอะไรไม่ได้เยอะ <laughs> น่าจะทำได้แค่นี้ เพราะว่าตอนนี้รีบมากนะคะ ตอนนี้รีบมากเพราะว่าน้องประมาณ 4:30 เอ้ย ตี 3:34แล้วนะคะ เราจะไปกันแบบนี้เลย สวยมากค่ะ ไปค่ะ ไหนอุ้ยมีดาวด้วย
ในกล้องไม่ติดอะไรเลยอะ
กล้องเอ้ย
ทำไมมีแต่ดาว พระจันทร์อยู่ไหน
นั่นดาวนายพรานกูจำได้ เย้ไม่กูมั่ว
พระ
เอา
แกดูในกล้องนะติดอยู่ดาวเดียว
กูเชื่อจริง
พระจันทร์อยู่ไหน
มันจะต้นไม้บัง
เขาจะอยู่ข้างหน้า
ขณะนี้รอขวัญชนกอยู่นะคะ
ยังผู้ชายบางคนก็ยังไม่
นี่มาได้แล้ว
แกยังแล้วนะพ่อของว่า
พี่เธอทำอะไร
น้องชายเรารอ EP 1อยู่นะ
ลงแล้ว
อุ้ย
ไปไหน
ไม่ดูเลย
อุ้ยตายอย่าดิคืน
แกต้องถ่ายแนวนอน
เออ
นี่ออร่าออร่าบีบิงออร่าบีบิง
นี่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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตื้อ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 
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบา
โยกค่ะ และที่ถัดไปนะคะหลับ
ขาดคนนึงนะคะรอเพื่อนอยู่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชุมทางหาดใหญ่นะคะ แล้วเราก็เจอแมว
น้องหน้าโคตรเท่เลย
น้องหล่อมาก น้องหล่อมากเอาดีๆ เราอยู่ชุมทางหาดใหญ่แล้วเราก็จะขึ้นรถไฟไปที่ปาดังเบซาร์ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ แล้วเราก็มี อุลตร้าแมน ตืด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  ไม่ใช่เพลงอุลตร้าแมนนี่หว่า ใช่ เออเพลงอุลตร้าแมนมันเป็นยังไงเนี่ย เสียงดังมากเลย
อันนี้คือไม่ได้ยินแล้วนะ เนี่ยมีเพื่อนตัวสูงก็ดีเหมือนกัน
มีหมาด้วยทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากำลังจะไปที่ปีนังและนี่คือ moment ที่ประทับใจนะคะก็คือนั่งชมวิว เนี่ยค่ะวิวเป็นแบบนี้ค่ะ
ขอท่าโพสเก๋ๆหน่อย ขอแว่นเมื่อกี้ใส่สองอันทับกันเลย
เธอยอมด้วยเธอก็ยอม
ทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยกันขอ act หน่อยค่ะ act หน่อย act หน่อย
อะไรนะ
มันต้องใส่แบบแต่แล้วมันเข้าไม่ได้
<laughs>
ไอ้โคตรเปียโอ้โหมืด สุดยอดเรื่องหล่อวันนี้ขอเสนอแมมโบกมือให้ใคร
วันนี้คนโบกมืออยู่
ไหนอะ
ไม่เห็นเมื่อกี้มีคนโบกมืออยู่
โอเคไม่หล่อแล้ว กล้องไม่ติดอีกแล้ว กล้องไม่ติดนะคะตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางจากสถานีรถไฟอุ้ย ตอนนี้เริ่มออกเดินทาง
ตัดภาพไปต่อไปค่ะ
นี่คือข้ามฝั่งแล้วใช่ไหม ตอนนี้ทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เราเช็คไม่ใช่เช็คดิ ผ่านตมมาแล้วปะ
ใช่ผ่านแล้ว
แล้วก็ซื้อตั๋ว ticket ของรถไฟไปปีนังเลยเอ้ยไปเรือเฟอร์รี่แล้วก็อู้ลิฟ เขาไม่ให้เราเรียนข้าวนะคะ
ลงไปข้างล่างไหมคะไปค่ะตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ปีนังใช่ไหม ปีนังมอเตอร์เวย์
แล้วก็ไปขึ้นเรือเฟอร์รี่
คือตอนนี้ไฟดับ
และตอนนี้ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตใด
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเรา
ทำวัวนะครับ ผู้
วันนี้เราไปไหนเนี่ย
ไอ้ผู้หน้าดำ
เอล คุณทำงี้ไหมอ่ะ นี่ไงเราถ่ายวอลกัน ถ่ายไม่เป็นก็บอกไว้
นี้นะคะเราก็เดินทางแล้วซึ่ง กระจกแตกนะคะวิวสวยมาก ตอนนี้คือวิวสวยมากเลยค่ะกระจกแตกแต่ว่าวิวก็ยังดูดีนะคะ กล้องโฟกัสกระจก บรรยากาศข้างใน ตอนนี้ เน็ตใช้การไม่ได้ เลยก็อยู่กับเน็ต เขาประกาศค่ะ เขาประกาศแต่เราฟังไม่รู้เรื่อง อยู่กรุงเทพค่ะตอนนี้
พี่สาวชีส
ยิ้มค่ะ
one two three
ข้ามมาแล้ว
นี่ไงภาพ artist
อาร์ติสมาก ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ใช่เราเห็นกันแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว เราจะลงก่อนนะคะต้องตัดคลิปก่อนพอเรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะก็ มีบันไดเลื่อน Let's go ไม่เป็นไร ไม่
นอนช่ำในรถ เย้ทุกคน ตอนนี้นะคะเรา มาถึงที่ไหนแล้ว
ที่บัตเตอร์เวิร์ด
บัตเตอร์เวิร์ดนะคะน่าจะเป็นสถานี ซึ่ง หาของกินค่ะไม่มีแล้วเดี๋ยวกลับเถอะ ข้างหลังเราไม่มีของกินแล้วนะคะ แต่ว่ามี KFC แล้วก็ ข้าวแกงร้านข้าวแกงแล้วก็มีเซเว่นของเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนจอยมากนะคะ ส่วนนี้ก็คือหลับตลอดทางเพราะ แอร์มันเย็นมันฉ่ำ ไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะหิวมาก
ต้องสดนะ
ต้องใส่จะใส่ฟิลเตอร์ให้เราด้วยนะ
อุ้ยได้มาใส่ได้ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ เฮ้ยไม่ได้ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเตรียมนั่งเรือ เฟอร์รี่
ตันครับประสบการณ์การขึ้นเรือเป็นไงครับ
นี่ น่ารัก ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะคะ <laughs> นี่คือสะพานพระรามเก้าตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปที่ไหนกันคะเพื่อนๆอุ้ย <laughs> นะ ปีนัง
จะไปที่เกาะปีนัง ถ่ายให้เสร็จก่อนดีกว่า
เพื่อนคือแบบเป็น <laughs> หน้าสว่าง ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงคะ ค่ะความรู้สึกเป็นไงคะ
ก็ดี
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะรถออกแล้ว โอ้ my god จะไปที่ไหนกันคะตอนนี้ ไปที่พักกันค่ะ go ตอนนี้นะคะเพื่อนๆกำลังสนใจรถ เยอะมาก โอ้ my god ตอนนี้นะคะเราก็ได้ mission แรกมาแล้วค่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้พวกเราได้ mission แรกมาแล้ว มาเปิดดูกัน ช่วยด้วยเปิดไม่ออก โอ้ my god
นี่นะคะเป็น mission แรก Find something ใช่ไหม
โอ้โห เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะอันเล็ก
อืม
อู้
Brand hunting อะไรเนี่ย หา
แบรนด์ หาแบรนด์เหรอ
แล้วประเด็นคือทุกคนเข้าไปหมดแล้วนะคะเรายืนเอ่ยอยู่ข้างหน้า
โอเคค่ะงั้นเราไปสัมภาษณ์กันไหมถ้าเราเจอใครเราพุ่งเลย
ใช่เพราะว่า mission แรกของเรานะคะ คือการ
ใช่
ไปสัมภาษณ์คนตามที่ ทาง โรงเรียนเขา กำหนดมาให้นะคะ เช่นเหมือน เสื้อเขียวกางเกงดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง mission ของเราคืออะไรคะ
เราต้องไปสัมภาษณ์คนที่เป็นท้องถิ่นที่นี่นะคะที่ใส่เสื้อเขียวกับกางเกงดำ
ใช
ซึ่ง่ ตอนนี้เราเจอคนใส่เสื้อเขียวเยอะก็จริงแต่เขาไม่ใส่กางเกงสีดำเลย
ใช่เราต้องหาประมาณ3 คน
เนียนเลย Journey เป็นไงบ้างเพื่อนๆ
สบายดีค่ะทุกคน
อุ้ย <laughs> ตกใจเกือบชนแล้วนะคะ นะครับ Let's go เหมือนเอ็กเป็นพ่อเลยตอนนี้ ดูแลทุกระดับประทับใจ ไป let's go เกิดมาขาสั้น
คือไม่ panic ก็เหี้ยแล้วไม่บอกเลย ไม่เป็นไรเพื่อน
โอเคสวัสดีครับ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะลองจับดู เฮ้ย น้องมีเจ้าของน้องไม่น่ากัด น่ารักเซเว่นที่มาเลเซียกัน โอ้โหประตูไม่เหมือนบ้านเราแล้วนะคะ